หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
ก็สวัสดีชาว opbr Thailand ทุกท่านที่น่ารักทุกคนหนุ่มสาวหน้ามนคนรักวันพีชกันด้วยนะครับผม คลิปนี้เราอยู่กันโฟอัศวินแห่งนภาสายโร่ดำเป็นตัว STEP ที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับผมนะและผมก็ต้องรีวิวจนได้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของแท็กกันก่อนนะครับผมแท็กโอ้โหแท็กค่อนข้างจะกากเลยนะครับผมทำซับไม่ได้ นะโอ้ไม่ work เลยนะครับผมเดี๋ยวนี้มารีวิวก่อนเขาบอกว่าตัวนี้รับมือโรเจอร์ได้รับมือได้จริงป่ะเดี๋ยวมาคุยกันนะครับผม skill หนึ่งนะครับผมหยุดอยู่แค่นั้นซะเป็น skill ที่มีผลซัดปิวด้วยนะครับผมเป็นการถือหอกเขานะครับผมพุ่งโจมตีเข้าไปนะ นะครับผมค่อนข้างจะเกรียนเลยนะครับผมสามารถ knockback ได้ด้วยนะและถ้า skill ที่ 2 Impact Dial นะครับผมอย่างที่บอก Dial นี่มันเป็นเขาเรียกว่าอาวุธของพวกเกาะท้องฟ้าที่ค่อนข้างรุนแรงและเป็น skill counter นะ ถ้าเกิดโดนเข้าไปนะครับผมถ้าเคาน์เตอร์สำเร็จพลังโจมตีเราจะเพิ่ม 20% เลยนะแล้วก็เกิดผลซัดปิวนะครับ2 skill เกิดผลซัดปิวหมดนะครับผมแล้วถ้าเกิดเคาน์เตอร์ล้มเหลว skill พลังโจมตีก็จะน้อยกว่าเคาน์เตอร์สำเร็จแต่ถ้าสำเร็จนี่พลังโจมตีเยอะนะครับผมซึ่ง skill 2เป็น skill ace ของเขานะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเขานะครับผมทำ damage นะด้วย skill 2นะครับผมจะสามารถลดพลังชีวิตศัตรูได้ถึง 100% เฮ้ยจริงเหรอสมมติทำ10,000ก็ลดไป10,000อย่างนั้นเหรอลด max HP นะเว้ยโคตรแรงนะผมใส่ skill เนี้ยใส่โรเจอร์นะครับผมโรเจอร์เลือดหายไป 80% เลยนะ เหลือเชื่อนะครับผมแล้วก็ย่น cooldown skill 2อีก 50% ถ้าเกิดเราเคาน์เตอร์สำเร็จหมายความว่า skill 2เนี่ย มันเป็น skill ที่ค่อนข้างต้องใช้บ่อยๆนะครับผมเนี่ยย่น skill 2ด้วยนะแล้วไม่ธรรมดานะมีการตายด้วยนะครับผมแล้วก็ความเสียหายที่ได้รับลดลงนะเมื่อมีพลังชีวิต 50% ลงไปนะครับผมลดลง 50% นะความเสียหายได้ลดลง 50% แล้วก็ดันย่น cooldown skill 200% ด้วย skill 2เนี่ยผมไปเล่นมา cooldown เร็วมากยิ่งเลือดน้อยก็ cooldown เร็วนะครับผมแล้วมีกันตายด้วยนะรวมถึงถ้าเกิดอยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองนะผมจะลดความเสียหาย 30% หมายความว่าถ้าเกิดเลือดน้อยกว่า 50ความเสียหายได้ลดลงไปรวมกับเขตสมบัติเนี่ย 30% เป็น 80% นะครับผมแหมบวกเลขง่ายๆนะโอเคแล้วก็ถ้าเราเพิ่ม cooldown นะครับผมศัตรู skill ศัตรูเป็นเวลา 20 วินาทีด้วยนะพลังโจมตีลดเมื่อซัดปิวหมายความว่าถ้าเราซัดปิวโรเจอร์บ่อยๆเนี่ยจะเพิ่ม cooldown skill ศัตรู 50% 50% เรื่อยๆ 2 skill เลยนะโรเจอร์จะไม่สามารถใช้ skill กับเราได้อันนี้ถือว่าดักทางโรเจอร์ได้อยู่นะ นะครับผมแล้วก็ไม่เสียการทรงตัวและสถานะผิดปกติไร้ผลนะครับผมแบบเซเฟอร์นะครับผมถ้าเกิดเราอยู่ในธงคนเดียวนะแล้วก็เราล้มลงได้เลือด 15% เฮ้ยอ่านแค่นี้เพื่อนๆว่าตึงไหมผมบอกเลยมันคือ regen เลยนะเว้ยจริงๆนะแล้วรับมือโรเจอร์ได้นะครับผมแต่ว่ามันไม่เป็น regen เพราะอะไรเพราะว่า skill นะครับผมด้วยพื้นฐานของ skill นะมันยังง่อยอยู่อันนี้เพื่อนๆพอเข้าใจ step ผมไหม skill มันยังง่อยอยู่แต่ว่า passive skill มันดีเว้ยแต่เคาน์เตอร์กับการพุ่งโจมตีของมันเนี่ยค่อนข้างจะธรรมดานะครับผมไม่ได้มีอะไรหวือหวาแต่ว่า passive มันดี มันกันโรเจอร์ได้นะครับผมย้ำว่ากันโรเจอร์ได้ดีมากๆเลยนะแต่ถามว่าฆ่าโรเจอร์ได้ไหมคุณต้องใช้ skill 2ให้โดนนะครับผมอันนี้ฆ่าได้แน่นอนโอ้โห นะถ้าใช้โดนนี่คือจบถ้าใช้ไม่โดนก็เราก็จบเช่นกันนะ <laughs> เสียธงง่ายไปนิดนึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวได้ดูกันโฟร์มีคนขอมานะพี่รีวิวหน่อยเดี๋ยวลงให้ดูเลยนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูค่าปาร์ตี้กันเลยครับ สำหรับค่าปาร์ตี้151นะครับผมใส่เป็นโซออนแกลา attacker กลุ่มหมวกฟางนะครับผมแล้วก็ผมจะใช้ตั๋วนำโชคนะครับผมทำให้มันเป็นเลเวล100รีวิวทั้งทีก็ต้องเลเวล100กันไปเลยทีเดียวนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมและแน่นอนตัวละครนี้ผมเติมบัตรทองนะครับผมดังนั้นถ้าอยากเติมถูกเติมไวต้องวัยรุ่นดูไบเท่านั้นนะครับผมเติมถูกกว่าในเกมจริง 20-40% เลยทีเดียวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับผม
หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
เอาละครับผมมาแล้วนะอัศวินนภานั่นเองนะครับผมเป็น แห่งเกาะท้องฟ้าเล่นด่านเชนโดราด้วยนี่มันถิ่นข้าเว้ยโรเจอร์จะมายุ่งทำไมนะมาเลยปะทะกันหน่อยนะครับผมดึงทมินนะนี่ไงแล้วก็ไดเอาพิฆาตนี่นะครับผมโดนไปก่อนโอเคดึงเลยจ้า แล้วครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมถ้าเกิดคุณเจอใน map นะครับต้องให้เขายืนธงคนเดียวนะผมก็จะกันโรเจอร์ได้ดีมากมันจะไม่ติดฮาคิเว้ย นะครับผมมันจะไม่โดนสถานะนั่นเองนะ มาเลยโรเจอร์นี่ไงอะไรแล้วก็ไดเอาเลยเห็นไหมฮะทำมินไม่ดี นั่นแหละ knockback ไปนะโอเคนิกะออกไปเพื่อนนิกะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยนิกะมายุ่งนะครับผมนิกะหลบไป เดี๋ยวผมยืนเองนะจะได้ไม่โดน skill นะครับผมโอเคก็ dry out เลยนะครับผมคุณสามารถใช้ dry out ในการ knockback เขาได้เรื่อยๆเลยนะ <laughs> นิกะบอกอะไรของมึงเนี่ยโอเคไหมครับแล้วก็แทงนี่ไงไม่ดึง ไม่ยอมไม่ดึงหรอก อะไรอะอะไรอะฮะนี่เราจะไม่ติดฐานะนะครับผมถ้าเกิดเรา อยู่ในธงคนเดียวนะ knockback คืนไป เห็นไหมฮะแล้ว skill 2ผมจะมาแล้วนะครับผมแต่โรเจอร์ตอนนี้มันโดนลด cooldown เยอะนะครับอะไรเหรออะไรไม่ยอมหรอกไดเอ้าไปเลยนี่ไงอุตเกตมันจะไม่พอว่ะ <laughs> นี่ถ้าเกิดเกตเป็นอย่างนี้นะผมเราจะเสียธงนะ knockback ออกไปอีก ทำไมเหรอเฮ้ออ้าวขอบคุณนะผมมี shield แล้วนี่ไงเขาจะไม่มี skill นะผมเขาจะย่น cooldown skill นะนี่โดนตีไปได้เด้งเลือดด้วย โอเค แล้วก็หอกทมินไปทีนึง เอาเฮ้ยหมดแล้วว่ะหมด เขาจะดึงธงอย่างเดียวนะครับผมดูแล้วโรเจอร์เขาจะไม่โจมตีเราเลยดูดิอ๋อ แม่งเอ๋ยทันปะเนี่ย knockback ทมินไปทีนึงอ้าวเฮ้ยมันไม่น็อกอะ เวแล้วนรกแล้ว ยัดหน้าเลยนะผมอ้าวมันดึงเสร็จปะโถ ตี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 เลยตี ทำอะไร เฮ้ยดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อนใจเย็นโอเคยา รบทมินนะมาโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแทงไปที ดึงให้เสร็จนะครับผมเห็นไหมเฮ้ยดึงคืนกับโรเจอร์ได้ด้วยนะทำเป็นเล่นไป โอ้ยอุ้ยอุ้ยแรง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 จริงๆโอ้ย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 ตายไหมเนี่ยโอ้ยแทงไปทีนึงนะผม เฮือ อุ้ยแต่ถึกอยู่นะถึกอยู่นะเท่าที่ผมดูนะผมถึกอยู่ อย่านะโรเจอร์เราต้องเคาน์เตอร์ให้โดนนะครับผมเคาน์เตอร์ทามินอ้าวเฮ้ยเร็วเร็วเร็วไปเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นลอด <laughs> ไม่ทันโนเนี่ยมันต้องคำนวณนะผมคำนวณจังหวะเคาน์เตอร์นะ โหโอบู151เลยอะ รังแกผมโอบูร้อยกว่าเองรังแกผม <laughs> นะครับแพ้ไปนะดึงทันมาตรงกลางนะอะไรไปไหนนี่ไง warp ทำไมนี่เอาชนะไปนะครับผมโอ้โห ได้อยู่นะเห็นแนวทางอยู่นะผมว่ามันกันโรเจอร์นะโอเค MVP เลยนะโอเคเดี๋ยวไปพบกันตาที่2เลยครับ มหาเทพดองเพชรจุติแล้วนะครับผมมองหาดีดองเพชรราคาถูกหลัก10 บาทก็มีนะผมนะถ้าไปหาเฟซ Nut Ruttapol จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะผมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับผมได้รับโค้ดราคาพิเศษเลยนะครับแต่เพียงผู้เดียวนะก็สามารถเข้าไปใช้บริการก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับมองหาดีดองเพชรต้อง Nut Ruttapol มหาเทพดองเพชรเท่านั้นนะโอเคนะผมมาแล้วอัศวินนภามาแล้วจ้าไม่มีไอตัวม้านะครับผมจำชื่อม้าไม่ได้ว่าลืมนะ <laughs> ลืมมันมีชื่อนะผมลืมไปแล้วนะผมโอเคไม่ได้ดูนานนะผมภาคเอเนลนะโอเคไม่เป็นไรครับผมไม่รู้จักแต่บอกเลยว่าตัวนี้เฮ้ยไปทำอะไรเหรอโรเจอร์ฮะโอเคทำมินไปทีนึงโอ้โหโดนไปก่อนแทงเลยหูดูเลือดโรเจอร์เนี่ยเลือดโรเจอร์นี่เยินเลยนะครับผมเลือดหายไปครึ่งหลอด นี่เจ้าตัวนี้ถ้าใส่ damage น่าจะเฟี้ยวอยู่นะ น่าจะโหดนะครับผมอยากจะลองใส่ damage แต่ว่าผมใช้ตั๋วนำโชคนะก็เลยมาเลเวล100จาก ที่มันเป็นตัวนำโชคนะครับผมเลยไม่ได้ทำเหรียญตรงนี้ไว้อะนะมาใหม่แล้วจ้าว่าดีจ้าโรเจอร์อยู่ในธงคนเดียวนี่คือตึงเลยนะครับผมมา2ตัวก็เอาดีว่าอุ้ยโดนทมินไปนะระวังนิดนึงโอเค ได้เอาพิฆาต ดีโดนไปเคาน์เตอร์ก็ถือว่าโดนอยู่นะมัน cooldown เร็วนี่ไงแทง มาดิ2-1มาดิหาอีกตัวนึงมันดึงธงนะผมมันฉลาดมันฉลาด อะไรอะไรอุ้ยแม่ skill นี้ยังแรงอยู่นะผมมันไม่สนลด damage นะ อะไรอ่ะนี่ไดเอาพิฆาตนะครับผมเคาน์เตอร์สำเร็จมันหรือเปล่าวะมัน ไม่โดนเคาน์เตอร์ไม่โดนนะโอเคเอาเราดึงธงก่อนนะครับโรเจอร์โหดูเลือดคุณดูเลือดโรเจอร์ตัวนั้นดิ มันเหลือหนึ่งวะนะ <laughs> เลือดจะหมดแล้วนะ มาดีอัศวินท้องฟ้าก็ต้องอยู่ข้างบนนะลงไปข้างล่างไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเสียธงมาแล้วเขาน่าจะขึ้นมานะครับผมโรเจอร์เดี๋ยว ดักโรเจอร์ก่อนอุ้ยติดบูดด้วยนะ มาเหอะขอให้มานี่ดอทีหนึ่งหลอกทีทำไม่เลยเรียบร้อยครับผมใจเอ้าเรียบร้อยฮะโอ้โหฝ่ามือพิฆาตนะครับผมเรียกได้ว่าเถื่อนเกินนะนี่ย่น cooldown skill เร็วนะผมตอนนี้เลือดเราน้อยใช่ไหมจะย่น cooldown skill เร็วมากตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เหรียญลด cooldown เลยนะแต่ถ้าใช้ผมว่ามันยิ่งเร็วนะ ใครมาอ้าวเป็นเลลี่แล้วนะครับโรเจอร์เขาเรียบร้อยไปแล้วนะ หลบออกมาอะไรนี่จะทำอะไรฮะอุ้ยล้มนะถ้าล้มเราก็ได้เลือดนะครับผมเพราะเรามี passive เด้งอยู่ ได้เอาเลยอะไรเหรอฮะนี่ไง <laughs> หลบไม่ได้หรอก หลบไม่ได้แล้วแทงเลยนี่หูแรงอยู่นะ knockback เลยเนี่ยครับผมมันจะโหดมากๆเลยนะอยู่ในธงเนี่ยโรเจอร์นะครับผมแต่ว่าอย่าลืมนะว่าตัวละครมันไม่มีแค่โรเจอร์นะเอ้ยชนะเลยเหรอโอ้โหเฟี้ยวจ้าด8 7ชนะเลยนะครับผมกันโรเจอร์ได้โคตรเถื่อนโอเค4 3 2 1เรียบร้อยนะครับผมนะเดี๋ยวไปพบกับตาสุดท้ายกันเลย เอาละครับตาสุดท้ายแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมจะรีบลงให้เร็วที่สุดเลยสำหรับตัวละครอย่างอัศวินล่องนภานั่นเองนะ โอเคมีตัวเหมือนอ้อมมานะครับผมดูใน map รู้เลยว่าน่าจะเป็นอ่าฮะเคาน์เตอร์ดักไว้ก่อน โดนแบบหูคุณดูเลือดนะ คุณดูเลือดหายไปเลยนะหายไปครึ่งหลอดเกินครึ่งอะไรเนี่ยตีนโอ้ย เอาออกธงไม่ได้นะผมเอาออกธงไม่ได้ ทำไมอ่ะนี่ตีโอ้เขาเด้งเลือดเขาเด้งเลือดนี่ไง ดึงธงหน่อยดึงธงหน่อยเร็วๆโอเคสวยครับผมดึงโอเค เอาละฮะเป็นที่เรียบร้อยนะผมเมื่อกี้เลือดหายบานเลยอ่ะ อ้าวแม่งไม่ปาดหาผมนะ ดอทมินหนีออกมาก่อนโอ้โหไม่ได้ว่ะถอยถอยถอยเราไม่มีเติมเกรดไม่สนคนยืนนะผมเสียดายตรงนี้แหละนะ ไม่มีเติมเกรดไม่สนคนยืนมันจะรับมือโรเจอร์ยากนะครับผมตัวรับมือโรเจอร์ต้องมี skill ต้องมี passive นี้นะ แต่มันไม่มีมันก็ยากหน่อยแทงเลยนี่ไง นะเราก็จะไม่ติดฐานะนะผมแต่เราต้องยืนคนเดียวไงลบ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 ผมต้องยืนคนเดียวนี่เสียธงจนได้ฮะ มันไม่น่ามายุ่งนะครับผมไม่น่ามายุ่งกับเรา โอ้โห knockback อีกแล้วนะครับผมโอเค เด้งเลือดแล้วแทงไปทีหนึ่งอุ้ยหลบได้นี่แหมมันช่ำมันช่ำ โอ้แล้วไม่มี skill 2นะครับตอนนี้ดอทมินหนีออกมาโอเคเติมเกตก่อนนะฮะตายหรือยังนี่จะแทงเอาไว้แล้วเพื่อนเพื่อนเอามันลงมันลงมันลงมันอยู่ล่างโอ้โหมันตายยากนะครับผมคือเราฆ่าโรเจอร์ยากไงนึกออกไหม ตีนี่นี่นี่ อะไรเพื่อนอ้าวนี่มันอมตะนะครับผม skill 1ไม่มีผลว่ะไม่ได้ว่ะถ้าเขาใช้ skill 1สวนมาไม่มีผลนะผมแต่เราก็จะ cooldown นะ ดอทออกมาโอ้โหติดมืนติดมืนใจเย็นครับใจเย็นครับอย่า โอ้โหมันดักแล้วนะโอ้มันตีแรงนะโรเจอร์มันตีแรงอยู่โอเคยัดหน้าไปปึ้งไม่โดนนะครับผมแทง นี่ไงโอ้งี้เราเสียเปรียบนะเพราะว่า skill เราแต่ skill เรา cooldown เร็วคุณดู skill 2ดิเร็วอยู่นะดอทมินโอเคติยัดหน้าเลยโอ้โหโดนฟาดหน้า <laughs> หน้าบี้เลยนะครับผม เสียเหลี่ยมเป็นนิดนึงอะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครอัศวินแห่งนภานั่นเองนะเดี๋ยวขออนุญาตเล่นโรเจอร์กันนะเพราะว่าท้ายเกมแล้วนะครับผมดึงธงแข่งกับเขาโรเจอร์3ตัวโดยรวมนะตัวละครนี้รับมือโรเจอร์ได้ดีมากๆนะครับผมได้ดีมากๆเลยนะถ้าเลเวล100นี่ผมบอกเลยว่าเคาน์เตอร์แม่นๆหน่อยโรเจอร์เป็นขี้เลยนะครับผม นะถือว่าเป็นเอาตัว STEP มาแก้ทางง่ายเกินไปนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะพลิกเกมได้นะยังไม่ใช่สุดในสายโล่แบบที่มารับมือโรเจอร์ได้ขนาดนั้นนะครับผมแต่สามารถสู้ได้แต่โรเจอร์โดยรวมมันยังเล่นง่ายกว่าประมาณนั้นนะครับผมก็ ถ้าอัศวิน4ตัวโรเจอร์4ตัวโรเจอร์4ตัวน่าจะยังชนะได้อยู่นะครับผมโอเคประมาณนั้นอันนี้ผมเปรียบเปรยให้ฟังนะก็พบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมว่าจะจุใจกันนะครับสวัสดีครับ